โครงการฝึกอบรมเยาวชนหลักสูตรรากฐานประชาธิปไตยเพื่อพลเมืองที่พึงปรารถนา Foundation of Democracy หรือ
สถาบันพระปกเกล้าไหม ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยบอกว่าไม่รู้จัก
FOD โดยมีนางธนาพรหอมจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตองปุเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ
ภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัด LOPBURI ผู้ประสานงานโครงการ นะคะท่าน อุทัยเกื้อกระโทกประธานศูนย์ศิลปะหัตถกรรม หล่อทองเหลืองบ้านท่ากะยางท่านอาจารย์นิมิตเทียนมงคล รองประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัด LOPBURI ทีมวิทยากรและคณะสื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงคณะครูบุคลากรโรงเรียนวัดตองปุและนักเรียนนะคะที่รักทุกคนนะคะวันนี้นะคะทางสถานศึกษาโรงเรียนวัดตองปุ นับเป็นเกียรตินะคะและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการคัดเลือกนะคะให้เยาวชนเนี่ยได้รับ การอบรมนะคะในหลักสูตรวิถีพลเมืองกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเป็นอย่างยิ่ง ค่ะ เพื่อที่ว่าเยาวชนของเราจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีนะคะคู่ขนานไปกับการเรียนดีมีความสุขและต่อยอดนะคะความเป็นพลเมืองไทยต่อไปในวันนี้นะคะก็คงจะได้รับทักษะความรู้ทักษะอาชีพนะคะต่อยอดไปถึงทักษะชีวิตจิตคุณธรรมเพื่อความเป็นพลเมืองไทยที่ดีสืบต่อไป ดิฉันก็ขอให้การอบรมในวันนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในหลักสูตรทุกประการและขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้เป็นอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
ไก่มีกี่ขา
ครับผม
นี่ขนาดในวัดนะเนี่ยต่อหน้าพระนะเนี่ย โอกับแอปเปิ้ลโอเคเยี่ยมมากเลยกาก้า
ลองพูดก็ได้ลองพูด
อ่ะนั่งลงเดี๋ยวส่งดอกไม้ต่อไปนะลูกนะ
อธิบายถึงเรื่องโครงการนะครับ
ครับในวันนี้เป็นโครงการ จากศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองจังหวัด LOPBURI
นี่จะเป็นโรงเรียนที่3ครับเป็นโรงเรียนวัดตองปุครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งที่ใช่ไหมครับ
เข้าใจไหม แต่มันก็วิวัฒนาการขาหน้ามาช่วยหยิบจับของนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
ใช่ ครับผม พัฒนานิคมต่อ
เออ
ครับ
มันจึงเป็นสัตว์ที่ยังมีสี่ขา
ครับ อธิบายถึงเรื่องโครงการนะครับ
ครับในวันนี้เป็นโครงการ จากศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองจังหวัด LOPBURI ในการที่มาส่งเสริมและให้เด็กๆและเยาวชน ให้รู้จักกับเกี่ยวกับระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่ง
อยู่นะครับอยู่เลยอยู่ที่ใครเอ่ย
หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าประเทศไทยตอนนี้
หล่อหนุ่มน้อยลูกครึ่ง
ด้วย
เฮ้ เดี๋ยว
การบ้านการเมืองต่างๆมีการ
สายตาแม่งเหมือนโรงเรียนที่แล้วเลย
ด้วยการเมืองเรายังไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา
ไอ้ สายตาแบบนี้ใช่เลย เดี๋ยวคุยกับสาวน้อยก่อนลูกชื่ออะไรคะ
มุ่งหวังคือเรามาปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนเข้าใจเกี่ยวกับรากฐาน
เบล เบล หนูชอบกินผลไม้อะไรลูก
ในระบอบประชาธิปไตย
แตงโมเหรอลูก
ที่เด็กๆทุกคนควรจะรู้จัก
คนแรกชื่ออะไรลูก ดาก้าชอบกิน
5 ประการครับวันนี้เราจะปลูกฝังทีละอย่างทีละอย่าง
และคนที่สองชื่อ ชอบ
เพื่อให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจ
คนที่สามชื่อ ชอบ
และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ครับอย่างน้อยเขาก็ปรับที่ตัวเขาแล้วก็
หนู ชื่อ ชอบ โอเค เบลนั่งลงลูก
ใช้ในสถานศึกษาใช้ในครอบครัวของเขาครับ
นะครูขอใหม่
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ล่ะครับ
จบแล้ว
ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่3 ครับเพราะ
แต่ว่าครูแปลกเลย
ครั้งที่สาม
ว่า
ว่าไงลูกนี่ครูไปโรงเรียนที่แล้วครูบอกเลย
เป็นงบประมาณซึ่งเราได้
ชื่อกั้งหน้าตาแบบนี้เลย
ขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมอุดหนุนเพิ่มเติมมาจากสถาบันพระปกเกล้า
ชื่ออะไรลูก
ครับ
คือตามปกติให้จังหวัดละ 1แห่งนะครับหรือบางจังหวัดไม่พร้อมก็ไม่ขอแต่ว่า
ไม้ อ๋อไม้ ไม้ชอบกินผลไม้อะไร
ด้วยทีมของเรามีความพร้อมในการจัดฝึกอบรมแล้วก็พวกเราเดิน
โอ้นึกยากเนาะผลไม้
มีความพร้อมแล้วก็ทุกคนผ่านกระบวนการฝึกอบรมจากสถาบันพระปกเกล้ามาครับ
ฮะ ชอบกินเงาะเหรอลูกเอางี้ไม้ครูถามง่ายๆคนแรกชื่ออะไรลูก
แล้ว
ชอบ
ท่านรองมีอะไรจะ
ครับผม
แตงโมแอปเปิ้ล
แนะนำไหมครับ
วันนี้ในฐานะเป็นผู้แทนของท่านประธาน
คนที่สองชื่อ ชอบ คนที่สามชื่อ
ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองดร.
ชอบ กล้วยหอมลูกใหญ่เธอตอบไหมเนี่ย
กาศักดิ์เต็กขันหมากนะครับผมเองในตำแหน่งคือรองประธาน
คนที่สี่ชื่อ
นะครับก็วันนี้มาร่วม
ชอบ
สังเกตการณ์และมาร่วมให้กำลังใจกับทีมงานวิทยากรแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจ
เราไม่พูด แตงโมแล้วเราชื่อ
หนูน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ชอบ โอเค รอบสุดท้ายครับส่งดอกไม้ครับ
แล้ว เป็นมายังไงถึงได้เลือกโรงเรียนนี้ครับ
ครับสาเหตุที่เลือกโรงเรียนนี้เพราะว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับแล้วก็เป็นโรงเรียนในกลุ่มเป้าหมายเพราะว่าเราต้องการเด็กและเยาวชนในกลุ่มเด็กโตนะฮะเพราะว่าเด็กเล็กเกินไปหลังจากประถมปีที่ 6 ลงมาเนี่ย
เดี๋ยว ใครทำลายของหลวงวะ
การรับรู้ในเรื่องระบอบประชาธิปไตยโดย5หลักการดังที่ผมบอกก็คือประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์เด็กทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์เด็กทุกคนต้องมี
แจ้งตำรวจจับซะเนี่ย อ้าวหนุ่มน้อย ลุกขึ้นลูก
ประการที่2คือมีวินัยครับเราก็มาฝึกสอนให้เขาอย่างที่3คือ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
มีหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างที่
ฮะ
4คือความมีเหตุและผลอย่างที่5คือการมีจิตสาธารณะในการที่จะ
โก้ โก้
ไปช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือ
กินข้าวไหมยัง กินไปแล้วเนาะ
ผู้ปกครองและช่วยเหลือเพื่อนๆ
โก้ ครูถามง่ายๆนะลูก
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะมาปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนไทยครับ
ธงชาติมีกี่สีลูก ฮะ เอาทีลูก
โอเคครับ
ธงชาติ